ครับวันนี้ก็วันที่ 27 ตุลา 63 ครับเวลาก็ ประมาณ 6:05 นครับ นี่คือ บรรยากาศครับ ไอ้ที่บริเวณ อบต.ตำบลหนองหานของเราครับบรรยากาศมื้อนี้หมอกหนาครับเป็นมื้อแรกครับที่หมอกหนามาก ใน รอบปีนี้ครับ เลยอยากเก็บภาพครับบรรยากาศครับ บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวครับที่ บริเวณเมืองหนองหานของเราครับ อันนี้ก็ ถ่ายจากบนรถครับ กำลังขับรถเข้าไป เมืองหนองหานครับ หมอกหนา แบบอยู่ทั้ง ภูเขาทั้งเมืองเลยบ่ครับบ่ต้องไปเมืองเลยนี่อยู่หนองหานเราเห็นครับบรรยากาศ หมอก หนาตึ๊บเลยครับ มองไปข้างหน้านี่มองเห็น ได้นี่ประมาณสัก100 เมตรครับ รถก็ยังต้องเปิดไฟตาแล้ว ครับก็ขอเก็บภาพ บรรยากาศ ยามเช้า เมืองหนองหานให้ พี่น้องได้ชมเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ